ตอนนี้ก็กำลังจะถึงเลกเน็ตเด้อทุกคน เอาวิวธรรมชาติมาฝากทุกคนเด้อสวยๆ งามๆ ประเทศนอร์เวย์ เมืองเลกเน็ตสวยงามประเทศเขา คันชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ กดให้แหน่เด้อทุกคน กดกดติดตามกดแชร์เด้อจ้ะบรรยากาศธรรมชาติ เจ้าเบิ่งดูพู้นน่ะเขาตากแห้งปลาไว้ข้างบ้านเขาน่ะปลามีแต่ตัวใหญ่ๆมาเบิ่งเป็ดเด้อพี่น้องพู้นน่ะเป็ดตัวบักใหญ่พู้นน่ะ ตอนนี้ก็น้ำลงเด้อพี่น้อง บ้านเมืองเขาบ่มีตึกคือบ้านเราเด้อพี่น้อง ลมมันแรง เขาเลยบ่สร้างสูง
Now you must close the, close the telephone so you can, uh, you can see where we go. You can see car coming, blah, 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 blah.